สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถซึ่งเป็นรถคลาสสิกยุค เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็พิเศษวันนี้เฮียบอกว่าขอลดราคาลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถามว่าลดขนาดไหน ก็บอกเลยว่าลดลงมาคันละ ห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาอัปเดตราคามอเตอร์ไซค์เก่าในยุค เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน มีทั้ง สอง จังหวะ แล้วก็ สี่ จังหวะนะครับ รวมไปถึง ที แซด อาร์ ที่ผมขี่มาด้วยในวันนี้นะครับ อยู่ทางด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับ หากใครสนใจนะครับ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็มีเบอร์ติดต่อให้ไว้เรียบร้อยนะครับ ก็สนใจคันไหนก็ทักมาขอรายละเอียด แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพยายามลงรายละเอียดโดยที่ลูกค้าดูไม่ต้องมาขอรายละเอียดอะไรกันเพิ่มเติมให้วุ่นวายมากมายนะครับ มีทั้งสองจังหวะก็อย่างเช่นตัว ที อาร์ แซด นะครับ Suzuki ที อาร์ แซด คันนี้นะครับ ก็เป็นรถที่บิวมาแล้วนะครับ สภาพสวยมากๆนะ ก็ลด ซี บี ร้อย ก็ลด Suzuki Sanshiro นะครับ คันนี้คนถามกันเข้ามาเยอะ ก็ลดให้เช่นเดียวกัน รวมไปถึง เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ คันนี้ก็ลดอีกเช่นเดียวกัน รวมไปถึง Honda Wing นะครับ คันนี้สีแดงคันนี้ลดอีก ที แซด อาร์ ไหนๆก็มาอยู่ในกลุ่มกวนที่เขาลดราคากันแล้ว ผมก็จะลดราคาเช่นเดียวกัน รวมไปถึง Kawasaki Micro คันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าจะลดจะแจกจะอะไรยังไงนะครับ ผมขอเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็รีวิวไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าถ้าใครที่ยังดูไม่ทันก็มาดูกันอีกรอบนึงสำหรับ Suzuki ที อาร์ แซด คันนี้นะครับ รถเก็บสภาพมาแล้ว เอกสารครบภาษีเต็ม เลขจองนะครับ รายละเอียดรถเฮียเขียนไว้ให้เรียบร้อย จากราคา สี่หมื่นห้าพัน บาท ลดเหลือ สี่หมื่น ถ้วนๆนะครับ เลขทะเบียน หนึ่งหนึ่งหกหก ขอหก ขอไข่ ขอไข่ หนึ่งหนึ่งหกหก เป็นรถจองแล้วนะครับ รายละเอียดก็โอ้ต้องบอกว่า ที อาร์ แซด เป็นรถที่ผมก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ เป็นรถที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับคนที่เป็นสาวกคนบ้านะครับ ที่ต้องการอยากจะเก็บรถมาฟังเสียงกันเลย ราคาเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ สี่หมื่น ถ้วนๆนะครับ จาก สี่หมื่นห้าพัน บาทลดไป ห้าพัน เครื่องเงียบกริบเลย วัดรอบใช้ได้นะครับ วัดรอบใช้ได้ แต่ว่าก็ดิ้นหน่อยนะครับ แต่ว่าเวลาขี่มันก็จะนิ่งนะ แล้วก็ระบบไฟ ระบบไฟใช้งานได้ครบหมดนะครับ แต่ดังมาก ก๊อกน้ำมันเท่มากเลย อันนี้คือก๊อกน้ำมัน อันนี้เป็นกรองอากาศนะครับ เสื้อนี่เก็บงานมาเรียบร้อยแล้วครับ สวยมากๆ ภาษีเต็มนะครับ รถคันนี้ จานดิสเบรกอยู่ฝั่งซ้ายมือ โช้คเปลี่ยนใหม่เป็น วาย เอส เอส ชุดสีสวย เสียงเพราะๆเลยครับ เสียงเพราะมาก กระจกแท้ ก็พยายามให้ดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถ หากใครสนใจต้องการอยากจะซื้อเก็บหรือว่าซื้อสะสม ที อาร์ แซด ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าเก็บ แล้วก็ถือว่าเป็นรถรุ่นเก่านะครับ เก่าจริงๆสำหรับรุ่นนี้ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ ก็มาเห็นที่แรกเลยนะครับ ที่บ้านเฮียนี่แหละ ส่วนตัวคาบูจะอยู่ตรงนี้นะครับ คาบู นี่ก็แปลกดีนะครับ เอาคาบูมาไว้ตรงข้างเครื่อง แต่ว่าผมบอกว่าตรงนี้อย่างนี้มัน service ง่ายดี ขันน็อตออกมาก็ถอดคาบูออกมาล้างออกมาทำความสะอาดได้นะครับ อ่ะ ใครที่สนใจนะครับ จาก สี่หมื่นห้าพัน ลดเหลือ สี่หมื่น ถ้วนๆนะครับ มาดูคันต่อไป คันนี้ถามมาเยอะเช่นเดียวกัน ซี บี ร้อย อันนี้รถโดยรวมแล้วถือว่าสวยนะครับ แต่ว่าก็เป็นการขายตามสภาพนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะของ Honda นะครับ ราคาจาก สามหมื่นห้าพัน บาท เหลือ สามหมื่น ถ้วนๆนะครับ ทะเบียนขาดเกินแล้วนะครับ นี่ก็เฮียแกก็จะบอกรายละเอียดไว้อะลองอ่านดูนะครับ <laughs> นี่ โอ้ รถรุ่นนี้หายากครับท่านผู้ชม ซี บี ร้อย นะครับ แล้วก็ตัวไม้ก็จะมีแค่นี้นะครับ วัดรอบไม่มี มีแค่ตัวกระปุกไม้กระปุกเดียว กระจกมันหลุดไปนะครับ เอกลักษณ์มัน มันคลาสสิกมากครับสำหรับ ซี บี ร้อย เป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับรถพวกนี้ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ก็เป็นการขายตามสภาพนะครับ ซี บี ร้อย คันนี้จาก สามหมื่นห้าพัน เหลือเพียง สามหมื่น ถ้วนๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูเรื่อยๆนะครับ รถไม่ได้เก็บงานหรือว่าทำอะไรมานะครับ ก็มีแบบเก็บสภาพบ้างนะครับ ก็มีตำหนิตามการใช้งานนะครับ แล้วก็สีนี่ก็อาจจะสักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนิดนึง หลายท่านก็เวลาซื้อรถก็อยากจะฟังเสียง อยากรู้ว่า เดี๋ยวนะ ผมหาที่เปิดกุญแจกัน โอเค เปิดแล้วนะ ลองดู โอ้ เสียงโหดมากเลย เสียงเพราะมากเลย นี่ เรียบร้อย ใครที่สนใจนะครับ ซี บี เหลือ สามหมื่น ถ้วนๆนะครับ เอกสารครบภาษีขาดเกินนะครับ ซี บี ร้อย มา คันต่อไปเลยดีกว่า คันนี้หลายๆคนถามถึง Suzuki Sanshiro หรือรหัสของเขาคือ จี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นรถของทางค่าย Suzuki หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี สองจังหวะนะครับ ฟังเสียงกันเลยดีกว่า อ่ะ สำหรับราคา Suzuki Sanjiro นะครับ จาก สามหมื่นห้าพัน เหลือเพียง สามหมื่น นะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ แล้วก็ทะเบียนเดิมตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลย นี่ เป็นทะเบียนเดิมนะครับ แล้วก็ ตัวรถนี่คือสภาพเดิมๆเลยครับ อุปกรณ์เดิมยังอยู่ครบ แต่เมื่อกี้เท่าที่ดูคือวัดรอบใช้งานไม่ได้ ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้าย ใช้งานได้หมดนะครับ ใครที่สนใจ อยากจะเอาไปปั้น อยากจะไปบิ้วนะครับซันชิโร่นะครับ ราคาเพียง สามหมื่น ถ้วนๆเท่านั้นเอง สนใจทักมา มาถึงคันต่อไป มาเป็นสี่จังหวะบ้างสำหรับ เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ คันนี้ก็ถามกันเข้ามาเยอะ แต่ก็ยังไม่มีใครปิด ท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับ เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ คันนี้ โอ้ผมว่ารถมันเดิมมากเลย รถผมว่าคันนี้สวยที่สุดและในบรรดารถเก่า ดูมันแห้งๆเดิมๆทุกอย่างเดิมหมดเลยไม่ได้มีการพ่นสีทำสีทำอะไรเลย นะครับ สวยมาก เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ คันนี้จากราคา สามหมื่น เหลือเพียง สองหมื่นห้าพัน นะครับ เหลือเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น แต่ เอกสาร ครบภาษีขาดเกินแต่ว่า เจ้าของรถเสียชีวิตแล้วนะครับ ก็คือมีชุดโอนให้ เพียงแต่ว่าเจ้าของรถเสียชีวิตแล้วต้องแจ้งนิดนึงนะครับ เพราะว่าเจ้าของอายุเยอะแล้วนะครับ ก็มีเพียงแต่เล่มกับชุดโอนให้นะครับ มาลองฟังเสียงกันหน่อย ว่า เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ เสียงมันเป็นยังไง โอ้ วัดรอบใช้ได้ครับ แต่ใช้ได้ ไฟเลี้ยว ไฟหน้า ใช้งานได้ครบหมดเลย รถเดิมๆแห้งๆเลยครับ ราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับ คันนี้คุ้มเลย คุ้มมากๆ ยางก็ใหม่ด้วยนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ของ ไอ อาร์ ซี ระบบไฟใช้ได้ครบหมดเลย เดี๋ยวเรามาต่อ ที่ Honda Wing นะครับ แต่ว่าก่อนไปก็ฝากไว้ด้วยละกันครับ เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทักมาเลยนะครับ รถเก่าๆยุค เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ รถสวยมากๆ อยากได้คันไหนก็ ขอรายละเอียดกันเข้ามาได้ สำหรับคันนี้นะครับ Honda Wing ก็เป็น เออเอ๊ะ เดิม Honda Wing มันมีสองคันไม่ใช่เหรอเฮีย อ๋อเหรอ อ๋อโอเคโอเคอ่ะ ได้ครับโอเคก็ตอนนี้ก็เข้าว่าเหลือ Honda Wing อยู่คันเดียวสีดำเฮียเขาขายไปแล้วที่เป็นตัวเอกสารประมูลนะครับสำหรับ Honda Wing คันนี้นะครับก็เป็นรถ Honda สี่จังหวะเช่นเดียวกันนะครับ จากปกติราคา สองหมื่นห้าพัน บาท เหลือเพียง สองหมื่น ถ้วนๆนะครับสอง นะครับก็รถขี่ได้ปกติทุกอย่างมาลองฟังเสียงกันหน่อย ว่าเป็นยังไง Honda Wing นะครับราคา สองหมื่น นะครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือปลายท่อ เออเป็นแบบนี้ ยางมิชลินนะครับ โชคอัพโยชิมุระ ไอ้ยะเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ รถเก่านะครับรถเก่าขายตามสภาพนะครับ เสียงโหดมาก ประมาณนี้นะครับใครสนใจตัวไหนก็ ลอง พิจารณาดูแล้วกันนะครับ Honda Wing จาก สองหมื่นห้าพัน บาทเหลือ สองหมื่น ทุ่นๆ เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ จาก สามหมื่น เหลือเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทโอ้คันนี้ผมบอกเลยว่าสวยจริง นี่คันนี้สวยจริง นะครับเพียงแต่ว่าเออเป็นทะเบียนเป็นเล่มส้มแล้วก็เจ้าของเดิมเสียชีวิตนะครับอันนี้ก็คงต้องแจ้งลูกค้านิดนึงแต่ถ้าใครซื้อไปอยากจะเก็บก็ไม่มีปัญหาครับนะ สำหรับ Suzuki Sanshiro จากเดิม สามหมื่นห้าพัน บาทเหลือเพียง สามหมื่น ถ้วนๆเอกสารครบภาษีขาดเกิน นะครับ ซี บี หนึ่งร้อย คันนี้จาก สามหมื่นห้าพัน เหลือเพียง สามหมื่น ถ้วนๆรถคลาสสิกมาก ซี บี หนึ่งร้อย คันนี้สวยนะครับรวมไปถึง ที อาร์ แซด คันนี้นะครับจากปกติ สี่หมื่นห้าพัน บาทเหลือเพียง สี่หมื่น ถ้วนๆนะครับก็เป็นรถ ที่เก็บสภาพมาแล้วนะครับสวยมากๆสำหรับ Suzuki คันนี้นะครับรวมไปถึงคันนี้เลย ตั๊กแตนเขียว ไมโครนะครับคาวาซากิไมโครจากปกติ สองหมื่นเก้าพัน เหลือเพียง สองหมื่นสี่พัน บาทเอ่อเป็นรถ เก่าอันนี้ขอไม่สตาร์ทดีกว่าน่าจะสตาร์ทยากอยู่แต่ถ้าใครอยากจะซื้อเอาไปบิ้ว หรืออยากจะเอาไปเก็บก็เชิญได้เลยนะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ทะเบียนเต็มด้วยนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ แหมรถเก่า อันนี้เป็นรถเก่าที่แบบว่า คลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะ พูดถึง ที แซด อาร์ คันนี้หน่อย ก็ สาวจากราชบุรีเอามาขายนะครับ ใครที่สนใจ นะครับ สำหรับวันนี้ ฉลองวันแรงงาน เปิดราคา จากปกติ สามหมื่นเก้าพัน ลดเช่นเดียวกันเหลือ สามหมื่นห้าพัน บาท ที แซด อาร์ นะครับ คันนี้รถบิ้วใหม่ทั้งคัน ชุดสีเบิก ชุดสีเบิก รถบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ ย้ำว่าบิ้วใหม่ทั้งคัน เครื่องผ่ามาแล้ว รายละเอียดก่อนหน้านี้ได้รีวิวไปแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ที แซด อาร์ คันนี้นะครับ รถบิ้วใหม่ทั้งคัน เปิดราคานะครับ เปิดราคาไว้ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ลดเหลือเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ดูรายละเอียดขอรายละเอียดได้สำหรับ ที แซด อาร์ คันนี้ นี่ รถบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ ตัว ชุดสีเบิก ล้อใหม่ ยางใหม่ ซี่ลวดใหม่ โครงทำสีใหม่ เครื่องผ่าใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดเลย ใครที่สนใจนะครับ ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท เอกสารครบ ภาษีขาดเกิน ตัว พวกนี้ใช้ได้หมดเลย ปุ่มกดน้ำมัน ปุ่มกดดูความร้อนก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ นี่ โอเค สนใจก็ทักมานะครับ ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ ต้องการอยากจะได้รถไปเก็บหรืออยากจะเอาไปใช้งาน ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ แล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมฝากไว้ด้วย รถเก่านะครับ อยากจะได้คันไหนทักมา วันนี้มีอยู่ทั้งหมด หกคัน เจ็ดคันด้วยกันนะครับ ก็ลดกันไป อ่าก็แบ่งปันกันไปครับ อ่าก็ เออใครมีรถอยากจะขายก็ทักมาได้นะครับ สนใจคันไหนก็ว่ากันไป หรืออยากจะขายคันไหนก็เอามาให้ดูได้ที่ร้านได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ